รายการคนดังนั่งเคลียร์ของเราสามารถไปติดตามการแสดงของน้องแองเจลิกาอาร์สยามได้นะคะ ที่งานปากท้องต้องรู้แฟร์ปีที่ 4 ในวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนี้นะคะ ที่ลานกิจกรรมชั้น G ของเซ็นทรัลอยุธยา แล้วก็มีอีเวนต์ในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนี้นะคะ ที่ตลาดพระประแดงอาเขตจังหวัดสมุทรปราการท้ายรายการเรามีโชว์กับเพลงนัวด้วยนะคะ
Hey boy เธอชื่ออะไร เธอน่ารักจัง เธอมีแฟนแล้วไป อยากรู้จักรูปหล่อทำใจฉันละลายเจ้าชู้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อยากได้เธอมาอยู่ข้างกาย โอ้เดี๋ยวได้รู้จักอย่ามาล้อเล่นเดี๋ยวรู้กัน ใจมันก็สั่นเจ้าชู้มันเลยไม่เคยหวั่นร้ายกว่าเธอก็เจอมาแล้ว อย่ามาเล่นหูเล่นตาเลยแม่ Come on baby yo เหมือนเธอนี่อยากจะนัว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  Come on baby หัวใจเต้นรัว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  I just wanna check ให้ชัวร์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 อย่ามาล้อเล่นนะ อย่ามาตัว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  นัวเปล่านัวเปล่าตัวแม่นั่นเนี่ยนัวเปล่า sure เปล่า sure เปล่าสวยรัชฉันมันไม่ตีต่าง ไม่ใช่ตัวแทนนี่ตัวแม่มาแสดง เธอบอกไม่มีแฟนคนนั้นใครที่ควงแขนนะ เดี๋ยวรู้กันนะ ใจมันก็สั่นเจ้าชู้มันเลยไม่เคยหวั่นร้ายกว่าเธอก็เจอมาแล้ว อย่ามาเล่นหูเล่นตาเลยแม่ Come on baby yo มันเธอก็อยากจะนัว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  Come on baby หัวใจเต้นรัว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  I just wanna check ให้ชัวร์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 อย่ามาล้อเล่นนะอย่ามาตัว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  I just wanna check ให้ชัวร์ให้ชัวร์ให้ชัวร์อย่ามาล้อเล่นนะอย่ามาตัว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 